เท่าที่หาข้อมูลมาหลาย ๆ ที่ชุด Seregios เนี่ยเป็นชุดที่บิวง่ายแล้วก็เล่นง่าย ไอตัวนี้มันดีจริง แต่ว่าชุดนี้เนี่ยคุ้มค่าในการทำผมชอบที่จะฝึกคิดบิวชุดจากเซตของเขาทั้งหมดเลย มันได้ลองหลาย ๆ skill แล้วเราก็ได้เปลี่ยนชุดไปเรื่อย ๆ ด้วยไปไปเริ่มกันเลยดีกว่าบิวชุด Seregios ที่ผมกำลังแนะนำเนี่ยผมมั่นใจเลยว่ามือใหม่เล่นได้เล่นง่ายด้วย ผมจะค่อย ๆ อธิบายไปว่า mechanic ที่มันซ่อนอยู่ในชุดนี้คืออะไร ง่าย ๆ ก็คือผมจะใช้ชุด Seregios เป็น alpha set ทั้งหมด อาวุธ Seregios มีอัตรา cri อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีการใช้ Spread Ammo Level สาม Spread Ammo นี่อย่างที่รู้กันก็คือว่าบรรจุกระสุนได้น้อย ยิงหลายนัดแต่ว่าแรงเป็น raw damage ไม่มีธาตุอาวุธ Seregios ทุกอาวุธทุกชิ้นไม่มีธาตุนะครับ อัตรา cri สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอเค เรามาไล่กันเลยว่าปืนใหญ่ของ Seregios เนี่ยมี skill อะไรบ้าง เริ่มจาก Opening Shot skill นี้เราต้องหา gem level สามมาใส่เอง เอาให้เต็มเลเวลสามไปเลย Opening Shot ความหมายของ skill นี้ก็คือเพิ่มความเร็วในการบรรจุกระสุนเป็นอย่างมาก และหากกระสุนใน magazine เราเต็ม นัดแรกที่ยิงออกไปจะแรงมากด้วย หมายความว่าอะไร สมมติว่าเราใช้กระสุน Spread Ammo ใช่ไหม Spread Ammo เนี่ยบรรจุกระสุนได้เต็ม สาม นัด เมื่อเรายิงออกไปอ่ะนัดแรกแรง แล้วเราก็กระโดดหลบหนึ่งทีมันก็จะเต็มใหม่ แล้วเราก็ยิงหนึ่งทีกระโดดหนึ่งทีไปเรื่อยๆ มันมี Evade reload ไง มันก็จะกลายเป็นว่ากระสุนใน magazine เราจะเต็มตลอดเวลา เดี๋ยวไปว่ากันเรื่อง Evade reload ทีหลัง อันต่อไปก็คือ skill Spread Ammo เราต้องใส่ในช่องที่มี gem slot สาม ดาวอ่ะ ซึ่ง skill นี้จะทำให้กระสุน Spread Ammo ที่เราใช้เนี่ยแรงเข้าไปอีก ส่วน skill ที่ติดกับอาวุธของมันมาก็คือ Bladescale loading ตอนนี้สังเกตว่า normal shot ของผมเนี่ยมี สอง นัดใช่ไหม หลังจากที่ผมหลบแบบ perfect evade เนี่ยจำนวนกระสุนมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกปึ๊บเนี่ยเห็นไหมมันเพิ่มขึ้นมาอีก มันเป็นผลของ skill Bladescale loading นั่นเอง ซึ่งกระสุนที่มันเกิน max ขึ้นมาเนี่ยจะได้รับประโยชน์จาก skill Opening Shot ที่ผมพูดไปก่อนหน้าทั้งหมด skill อันต่อไปเนี่ยหา gem มาใส่ไม่ได้ณเวลานี้นะคือคือ Evade Reload เป็น skill ที่ติดมากับปืนใหญ่ของ Seregios เมื่อเรายิงแล้วก็โดดหลบแค่นั้นเอง มันจะเติมกระสุนให้เราหนึ่งนัดถ้าเราหลบแบบ Perfect มันก็จะมีกระสุนเพิ่มเติมให้เราอีก ดังนั้นก็หมายความว่ากระสุนที่อยู่ใน magazine ของเรามีโอกาสที่จะเต็มตลอดเวลา และพอมันเต็มตลอดเวลาเราก็จะได้ประโยชน์จาก skill Opening Shot แถม Opening Shot ยังทำให้เรา reload กระสุนได้เร็วเข้าไปอีก ซึ่งการที่เราเติมกระสุนระหว่างเรา Evade reload เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถที่จะหลบหนึ่งครั้งเพื่อเติมกระสุน แล้วก็หลบอีกหนึ่งครั้งได้เลย ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะขัดจังหวะนิดนึงเวลาเรายิงไปแล้ว แล้วเรากระโดดหลบเพื่อเติมกระสุนแล้วเติมกระสุนช้าเนี่ย มันจะเหมือนขัดขัดนิดนึง มันเหมือนเราจะต้องบรรจุกระสุนให้จบก่อนอะเราค่อยกระโดดได้อีกครั้งหนึ่งอะแล้วมาดู skill ของชุดกันบ้างก็คือ Adrenaline Rush Level ห้า ไปเลย ความหมายก็คือเมื่อเราหลบแบบ Perfect เราจะได้พลังโจมตีขึ้นมาอีก สามสิบ หน่วย หลบแบบ Perfect เนี่ยต้องมีจังหวะหลบได้บ้างอยู่แล้ว เพราะเรากระโดดทุกครั้งเลยกระโดดเป็นกบก่อน skill Adrenaline Rush จะทำงานเรามีพลังโจมตีอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหนึ่ง อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะไปกระโดดหลบแบบ perfect ให้ดู ตั้งค่าให้กระสอบทรายมันตีเรากัน ก็จังหวะที่กระสอบทรายมันจะทุบลงมาเนี่ยให้เรากระโดดหลบ พลังโจมตีขึ้นมาเป็น สองสี่หนึ่ง ก็ขึ้นมา สามสิบ หน่วย ก็ขึ้นมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ skill Agitator เต็ม ห้า เหมือนกัน Attack บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนมอนโกรธและอัตรา cri เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมกับอาวุธของ Seregios ยี่สิบ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill Agitator เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย มอนมันโกรธอยู่แล้ว โกรธทุกตัวโกรธง่าย เมื่อมอนโกรธพลังโจมตีจะขึ้นมาอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์และโอกาสติด cri ตอนมอนโกรธเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมกับอาวุธของ Seregios ที่มีอัตรา cri อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมกันแล้วเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเมื่อเราติด cri จะทำให้ raw damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เกี่ยวกับ damage ธาตุนะ แต่เนื่องจากอาวุธชิ้นนี้มันไม่มีธาตุอยู่แล้ว ติด cri ออก raw damage มันก็โอเค ต่อมาก็เป็น skill Evade Window skill นี้ทำให้ iframe ในการกะจังหวะหลบเวลามอนมันโจมตีเราง่ายขึ้น ซึ่งจะทำให้เราติด Adrenaline Rush ง่ายขึ้นทำให้เราติด Bladescale loading ง่ายขึ้นอีก ถือเป็น skill ที่สำคัญมาก งั้นเต็ม ห้า กันไปเลย Counter strike เป็น skill ที่เฉยๆอ่ะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่มันติดชุดมา แต่มันก็ออกได้สำหรับปืนใหญ่ เราอาจจะมีจังหวะพลาดโดนโจมตีแล้วล้ม Counter strike ก็ออก มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ต่อไปก็กันเลือดออกเป็น skill ที่ติดชุดมา แต่ถ้าเราไปสู้กับ Seregios ที่มีทำให้เราเลือดออก มันก็ช่วยเราได้ค่อนข้างดีนะ แต่ถ้าไปสู้กับมอนตัวอื่น skill นี้ก็ไม่มีประโยชน์เลย Evade Extend ดีเลยอันเนี้ยเราจะได้เข้าประชิดมอนหรือถอยห่างจากมอน เพื่อให้เราสามารถควบคุมระยะที่ยิงกระสุน Spread Ammo ได้แรงที่สุด แต่ผมก็สามารถบิวได้แค่ สอง ระดับเลเวลสอง ซึ่งมันก็ช่วยแล้วแหละ ไม่ต้องไปถึง สาม ก็ได้ เป็น skill ที่ติดชุดมา gem level หนึ่งเหลือ หนึ่ง ช่องไม่รู้จะใส่อะไร Self Improve พลังโจมตีและพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเมื่อเราทำ quest เพิ่มมากที่สุดอยู่ที่ สามสิบ นาที แล้วก็เป็น skill ของชุด Seregios สี่ชิ้น เขาบอกว่าเพิ่มระยะเวลาของ skill Adrenaline Rush ให้ยาวเข้าไปอีก และหาก skill Adrenaline Rush อยู่แล้วเรายังหลบแบบ perfect ซ้ำมันจะเติมเวลาให้เราเข้าไปอีก แถมยังเติมพลังโจมตีเพิ่มพิเศษให้เราเข้าไปอีกด้วย หลบแบบ perfect Evade Window เนี่ย skill เนี่ยถือว่าสำคัญไง เมื่อเราหลบครั้งแรกเฟิร์บได้ skill Adrenaline Rush ซึ่งบวกพลังโจมตี สามสิบ หน่วย พลังโจมตีเดิม สองหนึ่งหนึ่ง กลายเป็น สองสี่หนึ่ง หลังจากที่ skill Adrenaline Rush ยังคงทำงานอยู่ ผมหลบ perfect ซ้ำ skill Laser Edge ซึ่งมาจากชุด สี่ ชิ้นจะทำงาน พลังโจมตีจาก สองสี่ศูนย์ กลายเป็น สองห้าศูนย์ ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อผมพยายามที่จะหลบแบบ perfect ซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย Adrenaline Rush กับ Laser Edge สองเนี่ยมันไม่ทำงานแล้วเว้ยเฮ้ยแสดงว่ามันจะนับ cooldown ไปเรื่อยๆ จนหมด และเมื่อหมดแล้วเราค่อยมา trigger Adrenaline Rush แล้ว Laser Edge สองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาถึงสไตล์การเล่นง่ายมาก พยายามรักษาให้เป้ายิงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันเป็นสีส้ม แสดงว่าเรากำลังอยู่ในระยะที่ตีแรงที่สุด แล้วก็กดยิงหนึ่งครั้งหลบหนึ่งครั้ง ยิงหนึ่งครั้งหลบหนึ่งครั้ง คือเราไม่จำเป็นต้องยิงแล้วหลบทันที ยิงแล้วทิ้งจังหวะ เมื่อมอนมันกำลังโจมตีค่อยหลบก็ได้ เพื่อให้เราหลบแบบ perfect หรือยิงไปหนึ่งครั้งหลบสองครั้งก็ไม่ผิด แต่เมื่อเรายิงไปแล้วจำไว้ว่าเราต้องกระโดดหลบหนึ่งครั้งอ่ะห้ามยิงสองนัดอ่ะไม่อย่างนั้น skill opening shot เราจะไม่เกิด สมมุติว่าเราใส่ skill Cri Eye ลงไปในช่องอาวุธดีไหมผมทำการเอา Spread Ammo ออก แล้วจะยิงนัดที่ สอง เพื่อให้ skill opening shot ไม่ทำงาน จะสังเกตว่า damage ที่ผมยิงไปนัดที่สองเนี่ยจะมี Cri สี่สิบห้า และมี damage ปกติ สามสิบหก แต่ว่า damage ปกติที่เวลาเราเล่นมี Opening Shot และ Spread Ammo damage ปกติจะอยู่ที่ สี่สิบ หากเราใส่ Cri Eye ไปในช่องอาวุธจนเต็มเนี่ยอัตรา cri จะเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สมมุติว่าเรายิงไป หนึ่งร้อย นัดแสดงว่าจะเกิด cri อยู่ ยี่สิบ นัดถูกไหม ซึ่งเมื่อเกิด cri damage จะกลายเป็น สี่สิบห้า ดังนั้น damage เฉลี่ยต้องเอา ยี่สิบ คูณ สี่สิบห้า ก่อน หลังจากนั้นเอา damage ที่ไม่เกิด cri ก็คือ สามสิบหก แปดสิบ นัด เอามารวมก็คือ สามสิบหก ต้องคูณ แปดสิบ และเอา damage หนึ่งร้อย นัดมาหารเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดแปด ต่อนัด แต่ถ้าใส่ Opening Shot กับ Spread Ammo มันไม่เกิด cri เลยถูกไหม damage เท่ากับ สี่สิบ ทุกนัด ดังนั้น damage เฉลี่ยจะเป็น สี่สิบ ต่อนัด แรงกว่า อีก skill หนึ่งที่ชุดเรามีแล้วเราก็ควร Active ด้วย นั่นก็คือ Counter Strike เรามีเลเวล สาม ก็จะเพิ่ม damage โดยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์การ Active คือวางระเบิดเสร็จแล้วก็ยิงระเบิด เมื่อตัวละครกลิ้งล้มแบบนี้ เราก็จะได้ damage ของ Counter Strike ขึ้นมาแล้ว มี cooldown สี่สิบห้า วินาที ซึ่งก็ถือว่านานพอสมควร และระหว่างที่ skill Active อยู่แล้วเรากลิ้งล้มก็จะเป็นการ reset cooldown ใหม่ Counter Strike skill เนี้ย Active ง่ายมากเหมาะกับมือใหม่ที่โดนมอนอัดเป็นประจำ เริ่มต้นเนี่ยก็ให้วางระเบิดเป็นระเบิดถังก็ได้ ถ้าจะเอาประหยัดก็ระเบิดเทศกาลก็ได้มันได้มาเยอะมาก หลังจากนั้นก็ใช้ Sneak Attack จิ้มให้โดนระเบิดแค่นี้ skill Counter Strike เราก็จะทำงานแล้ว มีหลายคนยังคงเข้าใจผิดว่า skill Counter Strike สามารถใช้กับ Offset ได้ ถ้า Offset ทำงาน Counter Strike ก็จะทำงาน ซึ่งไม่ถูกต้อง จากตัวอย่างจะเห็นว่า Offset ทำงานแล้วแต่ Counter Strike ไม่ติดเห็นไหม แล้วบางคนก็เชื่อว่าถ้ามอนล้มลงเนี่ย Counter Strike ก็จะติดก็ไม่เกี่ยว ตัวละครต้องล้มเท่านั้นเนี่ยครั้งเนี้ยตัวละครล้มเนี่ยติด Counter Strike เดี๋ยวโชว์ให้ดูจังหวะมอนล้มอีกทีก็ได้
We got it on the ground.
เนี่ยก็ยังไม่ติด Counter Strike เราต้องล้มเท่านั้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีเล่นแล้วจะอธิบายเป็นช่วงๆไปด้วย คือครั้งนี้ทำอะไรก็ไม่รู้ไง พยายามเข้าไปวางระเบิด แต่ก็แบบยิงอะไรก็ไม่รู้ยิงมั่ว ก็เลยไม่ติด Counter Strike ตอนแรก
Even know what hit him.
เมื่อมันพลาดไปแล้วก็ step เดิมครับ ยิงกระโดด ยิงกระโดดเพื่อ reload แล้วก็พยายามหาจังหวะหลบแบบ perfect เพื่อ Active Adrenaline Rush
This ought to put a dent in it.
ครั้งนี้ผมก็ได้ Counter strike แล้วแต่เจ็บตัวแล้วก็พร้อมกับ Adrenaline Rush ด้วย damage จากปืนลูกซอง Straight Ammo ผมก็จะถือว่าช่วงจังหวะนี้แรงที่สุดแล้ว จุดอ่อนของอาร์คเนี่ยก็จะอยู่ที่ดาบโซ่มันเนี่ยแล้วก็พยายามยิงเข้าไปที่ดาบโซ่มัน ยิงกระโดดยิงกระโดดแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะรักษา damage ให้สูงที่สุดจาก Opening Shot เมื่อผมเห็นว่ามันกำลังจะทำท่าใหญ่เนี่ยผมยิงแล้วผมหยุดจังหวะนิดหนึ่งแล้วก็โดดหลบเพื่อเอา Evade Window พอมันปัดดาบสองทีมันจะกระโดดขึ้นข้างบนแล้วก็ยิง Flash Shot ให้มันตกลงมา
More supplies have been added. Time to go on the offensive! Hey! Get out of there! Leave this to me! Nails inbound! This'll freshen you up quick!
เนี่ย Counter Strike ติดอีกแล้วติดบ่อยจะตาย ก็จบไปฮะปืนนี้แรงมากแล้วก็เล่นง่ายพอสมควร หวังว่าบิวนี้เพื่อนๆจะเอาไปเล่นและสนุกกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.